ชอบโดนจูบที่อวัยวะใดของร่างกายมากที่สุด
<laughs> อันนี้มันเป็นคำถามแบบ ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ เอ่อ เกือบเหมือนกันทุกคนว่าก็หอมแก้มหรือตรงปากหรือ
มัน แต่ว่ามันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่แบบว่า
แขนมือ จุดหนึ่ง
เฮามักให้กับเจ้าจูบแล้วเฮารู้สึกดีที่สุด
ของกีตาร์ที่ไหนฮะ
เออเจตอบก่อน
โอเคเจตอบก่อนนะ ก็หอมแก้มปะ
หอมแก้ม
หอมแก้มชอบหอมแก้มชอบให้เขาหอมแก้มมั้งเราก็ชอบให้เราก็ชอบหอมแก้มเขาด้วย
อืม ของต้าคือหน้าผาก
อ๋อหน้าผากอ๋อ
สิ่งที่ได้รับความรู้สึกนั่นก็คือหนึ่งความฮักสองความเอ็นดู
อืม
อ่า คิดยังไงถ้ารู้ว่าคนที่เรากำลังจะเป็นแฟนคุณเคยมีอะไรกับคนอื่นมาก่อน
ก็คงแบบคิดแบบ จะเรียกว่าอะไรแบบไม่ดีนิดนึง
อืม
มะ
สำหรับต้ากะคนที่จะมาเป็นแฟนเฮาต้าบ่เคยสนว่าอดีตเขาจะเป็นไผมาก่อน
อืม
ขอแค่ปัจจุบันนี้ อ่า บ่บ่บ่ไปมีหยังกับคนอื่นก็พอ
คนอื่นเขาอ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็คือชัดเจนกับเฮาโอเค หมดแล้ว <laughs>